ความสุขมากนะครูแดนนั้นเจ็ดสิบเก้า ครูแซมเปซี่นี่ เป็นศิลปินเดี่ยว นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณมาก ผมได้คุยกับ ท่านโอบะ เสียงเหน่อนะต้องเรียกท่านแหละเพราะว่าเป็นนายกนี่นะ ท่านโอบะเสียงเหน่อนายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย ศิษย์ครูแดนนะ มาพบโฆษกแล้วก็บอกว่าโฆษกช่วยประกาศด้วย ศิลปิน ลูกหลาน คนเพลงท่านใด ไม่ว่าจะเป็นนักร้องหรือศิลปินตลก หรือว่าศิลปินเดี่ยว นะ ทอล์กโชว์นะคือไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้บรรเลงตลกแต่ว่า ทอล์กโชว์ พูดให้คนมีความสุขอะนะ ศิลปินท่านใดประสงค์ที่จะแสดงออกซึ่งความอาลัย ที่เวทีคอนเสิร์ตนะ ด้วยรักและอาลัยครั้งสุดท้ายเชิญได้ทุกท่านเลยนะครับไปลงชื่อไว้ เดี๋ยวโอบะท่านนายกท่านก็จะจัดคิวให้ นะเดี๋ยวโอบะนายกท่านจะจัดคิวให้นี่เป็นประกาศจากท่านโอบะเสียงเหน่อนายกสมาคมศิลปินตลกซึ่งวันนี้มีหลายศิลปินนะครับ ทาง สมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่ง
เอาเอาคลิปกัน
สมาคมนักเพลงลูก
ฮะ
ยังบ่ได้หยังเลย
ทุ่ง แล้วก็
เป็นหยัง
ได้จักนาทีแล้วนะ
เดี๋ยวขอดูอีกนิดหนึ่ง
หนึ่งนาทีสี่สิบเก้านาที
นักร้องสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
เอาจากสามบ่เนาะ
สมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย สมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยสมาคมนักแต่งเพลงแห่งประเทศไทย นะนี่มากันครบเลยครับ
เสียงบ่ค่อยได้ยินดอกแม่น้อย
ฮะ
ใครต้องการที่จะ
เสียงบ่ค่อยได้ยินดอก
ได้ยินเลยเนาะเพิ่นบอก
แสดงออกซึ่งความไว้อาลัยก็ไปลงชื่อนะครับ
อันนั้นเวที นักร้องบ่
ผู้ใดย่างตาม
กันนั่นแหละนั่งตามเราตลอด
เมียเพิ่น
ครับข้างหน้า
จังวันนี้แล้ว
เพิ่นบ่
ไปขอถือกล้องพร้อมเด้
เราได้พบ
เหรอ
อือ
เป็นสงสัยแอดมิน
ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่อีก
ฮะ
สงสัยเป็นแอดมินเพิ่น
ท่านหนึ่งนะครับ
แม่นบ่
ท่านอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มนะ
เขาบ่ให้หัว
อืม
ยืนอยู่กับ โอบะแล้วก็อีกหลายท่าน
บ่แนะนำเราพร้อมเด้
เออ
ก็น่าจะ
เราก็บ่รู้จักเขาเนาะ
อืม
ร่วมสมัยกันล่ะครับกับครูแดนบุรีรัมย์
เดินตามคนติ๊ดๆเนี่ยเกาะแขนกันเลยเด้
เพราะว่า
ข้างหลังเรานี่
ในช่วงเวลาที่ครูแดนนี่เมื่อคืนนี้มีพระมาเทศน์
นั่นนั่นเห็นไหม
เนาะ
ดูดูทางหลังเรา
อืม
เอ่อ สวมหมวกที่ครูโน้ต รูปหลังอยู่เหมือน เหมือนครูดีใช่ไหม ดูหรือดีเนี่ย
ดู
ดูเนี่ย
ดู ดูดี
เออดูดอกกระโดนแล้วก็
ดูดี
ครูโน้ตเชิญยิ้มนะ
เพิ่นเก่งเด้เนาะเพิ่นทำได้ทำให้คนหัวเราะได้นี่สุดยอดเลยอือ
เมื่อคืนพระมาเทศ โยมที่นั่งอยู่แถวหน้าเลยครูครูเพทายวงคำเหลาเลย